โอ้ย บรรยากาศชีวิตอยู่ทุ่งนาครับ ลำบากลำบนนี่แหละชีวิตท้องไร่ท้องนาชาวนา ดูเดี๋ยววันนี้ มานั่ง อยู่ทุ่งนามาตัดฟืนให้ยายอยู่นี่ครับ โอ้นี่แหละเขาเรียกว่าชีวิตลูกทุ่ง บ้านนอกลูกทุ่งชาวนาครับผม บรรยากาศดูบรรยากาศครับ นั่งพักกินน้ำ ลูกเมียจะรู้ไหมว่าลำบากขนาดไหนเนี่ย ร้อนมากเลยครับ โอ้ร้อนสุดๆเลยต้องมาเคี้ยวน้ำแข็งเนี่ย ดูเหงื่อโชกเลย พามาดู ท้องไร่ท้องนาของผมนะครับ ดูมาดู โอ้ เนี่ย พามาดู ชีวิตบ้านๆดูมาดูครับมะม่วง นะครับ นี่มาดูมะม่วง